สวัสดีครับ อาจารย์นิวธราดลครับ พบกับรายการที่เกิดจากความคิดถึงระหว่างคุณครูกับลูกศิษย์ใน ศิษย์คิดถึงครู Miss You Teacher ลูกศิษย์ของครูใน EP นี้นะครับก็นัดคุณครูมาเจอเขาที่มหาวิทยาลัยของเขาเองในยามเย็น หลังจากที่เลิกเรียนเลิกงานกันแล้วนะครับ นี่อยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับก่อนนะครับลูกเดี๋ยวติดไมค์แล้วมาคุยกันนะครับลูก
ได้ครับผม
มาลูกติดไมค์เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับถือว่าทดสอบเสียงไปด้วยเลยนี่ให้ดูก่อนนี่เห็นป้ายมหาวิทยาลัยอยู่ข้างหลังใช่แล้วครับ
ครับผมเรียบร้อยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่มศวนะครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ใช่ครับ ครับผม
ประสานมิตรนะครับ เดี๋ยวลูกศิษย์ผมใน EP นี้ก็จะพาเดินไปดูเดี๋ยวครู
เดินรอบ
รอดูซิว่าจะพาไปที่ไหน ครับ
ได้ครับผม
แต่จริงๆริวแนะนำให้ครูติดไมค์นี่ติดที่นี่ซะเลย จะได้ใกล้ๆ เพราะว่านี่ก็เป็นเด็กนวัตกรรมตอนอยู่ที่สวนกุหลาบ ถ้าเป็นโรงเรียนอื่นก็คือประมาณว่าเป็นอะไร
โสดงานครับงานโสดงานโสด
เด็กห้องโสตประมาณนั้น
ใช่ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเชี่ยวชาญเรื่องการแบบถ่ายนู่นบันทึกเสียงนู่นนี่มาตั้งแต่เด็กนะครับก็ขอบคุณมากนะครับลูก
ครับผม
และขอบคุณริวมากครับลูกเสียงครูดังขึ้นจริงๆด้วย
ครับผม
นะครับคือปกติ
ใช่
EP ก่อนหน้านี้จะติดไปตรงนี้
อืมครับ
นะครับเพราะว่านี่ริวแนะนำครูให้ติดตรงนี้เสียงดังขึ้นจริงๆด้วย อันนี้เรียนมาหรือไงครับเนี่ย
ใช่ครับผมเรียนภาพยนตร์อยู่ครับกับพวกออกกองพวกใช้ทำสื่ออะไรพวกเนี้ยครับ
อันนี้คือคณะ
อ่าวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมครับ
อ๋อที่เรียกกันนวัตมสวนวัตมสว
โคไซ ใช่ครับ ครับผม
โอ้คณะดารานี่นะครับคณะดารานี่เอง
เพื่อนๆเป็นศิลปินเยอะครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อ โอเคลูกบอกมันจะตรงอะไรเส้นเสียงหรอครับหรือไง
ใช่ครับมันจะอยู่ตรงนี้พอดี
อ๋อ โอเควิชาการแต่ดีจริงนะเสียงชัดขึ้นเลยขอบคุณมากนะครับลูก
ครับผมยินดีครับ
เดี๋ยวเราเดินไปเริ่มต่อกันตรงใกล้ๆสนามหน่อยแล้วกันเนาะของมสวเพราะว่าสู้เสียงข้างหลังนี้ไม่ไหวเลยนะครับข้างหลังนี้เขาตลาดอะไรลูกตลาดยามเย็นนะครับ
ได้เลยครับอาจารย์ อ่าตอนนี้จริงๆมันจะเป็นของตอนกลางวันครับเหมือนจะมีทุกวันอังคารกับพฤหัสนะครับที่เป็นตอนกลางวันนะฮะ
ครับ อ๋อนี่คือตอนเย็นนี่ก็คือเก็บแล้ว
ใช่ครับแล้วก็พรุ่งนี้วันศุกร์ก็เดี๋ยวก็มีตลาดอีกรอบหนึ่ง
ใช่ไหมครับ อ๋อโอเคโอเคก็มีแล้วก็มีตลาดบ่อยๆเลยเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับ ก็เดินเดินมานี่แอบเห็นข้างหลังนะครับแวบๆหนึ่งเขามีเต้นหลงเต้นหลีดอะไรกันด้วยเขาทำอะไรกันครับเนี่ย
อืม อันนี้จะเป็น lead ของทางมหาวิทยาลัยครับเป็นลีดมอเรื่องลีดมอใช่
อ๋อคัดลีดกันอยู่เหรอครับ
ใช่ครับผมเขาจะเป็นแบบเพื่อนๆจากคณะหลายๆคณะรวมๆกันมาเป็นลีดมอเอาไว้แบบ
อ๋อ แล้วไป
ออกงานที่มออะไรไปเลยมีงานของมหาลัยครับ
อ๋อไปคัดกับเขาด้วยเปล่าไปคัดกับเขาด้วยเปล่า
เราไม่ได้ไปครับ
จริงเหรอ
คนละสายคนละสาย
<laughs> มารายการครูนะเร็วจะแบ่งออกเป็น3ช่วงหลักๆอดีตปัจจุบันอนาคต
ครับผม ครับ
ประมาณนั้นนะครับจริงๆมันเคยมีชื่อจริงที่ยาวกว่านี้ด้วยแต่ว่าหลังๆไม่ใช้แล้ว
อืมครับ
นะครับใครอยากรู้ว่าชื่อจริงของ3ช่วงนี้คืออะไรไปดู EP แรกๆได้นะครับ โหแดดยามเย็นแรงมาก <laughs> แยงหน้ามากขออนุญาตเดินผ่านมาหน่อยนะครับผู้ชมครับ
แรงแรง
โอเค ริวเป็นสวนกุหลาบรุ่นอะไรครับลูก
141ครับกุหลาบศิวิไล
141นะครับ141ก็เพิ่งถ้าณตอนนี้ก็คือเพิ่งจากเย้าจากสวนกุหลาบไปประมาณ2ปี
ครับผมประมาณนั้น
ตอนนี้ก็คืออยู่ปี2เนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วตอนนั้นเข้าสวนกุหลาบตอนชั้นไหนครับลูก
ผมเข้าตั้งแต่ม.1เลยครับ
อ๋อเข้าตั้งแต่ม.1 เลยอยู่สวนกุหลาบ6ปีเต็มๆเลยเนาะ
ใช่ เต็มเต็มเลยครับ
ครับทีเนี้ยใน part อดีตเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะคำถามยอดฮิตครูนะครับลูกในรายการครูคือเรารู้จักกันตอนไหน
ครับผม
จำได้ไหมลูก
ช่วงผมเท่าที่ผมจำได้น่าเป็นช่วงม.2ครับแต่ว่าไม่ได้เจอในห้องเรียนเจอในงานโรงเรียนก่อน
อื
ใช่เพราะตอนนั้นผมเป็นเด็กนวัตกรรมถ่ายรูปอยู่ครับ
ม อ๋อใช่ใช่เพราะว่าครูก็จำได้ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆครูก็จำได้ว่าริวเป็นเด็กนวัตกรรมนะครับหรือถ้าโรงเรียนอื่นก็จะเรียกว่าเด็กโสดเด็กโสดมาจากห้องโสตทัศนศึกษา
ครับผม ใช่งานโสด ครับผม
แต่ว่าสวนกุหลาบก็จะใช้คำว่างานนวัตกรรม
ถูกต้องครับ
ซึ่งจริงริวนี่ก็ผูกพันกับคำว่านวัตนวัตนะ อยู่มหาวิทยาลัยก็อยู่คณะชื่อนี้
ใช่ฮะ
ทำไมตอนนั้นอยากเป็นเด็กนวัตกรรมที่โรงเรียนนะครับ
ก็มันจะมีตอบสองแบบตอบแบบหล่อๆกับตอบแบบจริงๆหล่อๆคือผมชอบถ่ายรูปครับอาจารย์ใช่เป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
เอาตอบแบบหล่อๆก่อนมา อ๋อเออใช่ใช่ จำได้ว่าครูอ่ะทักริวก็คือเห็นว่าเป็นเด็กนวัตกรรมเป็นเด็กถ่ายรูปฝ่ายถ่ายรูป
ใช่ครับ จริงๆตั้งแต่ม.1แล้วผมแบบเอากล้องโรงเรียนแล้วแบบชอบถ่ายนู่นถ่ายนี่ครูประจำชั้นก็จะให้ไปถ่ายแบบงานนะมีงาน
อ
ใช่ครับแต่ถ้าตอบแบบจริงๆก็คือเวลาเข้าแถวตอนเช้าผมไม่ชอบนั่งเฉยๆผม
ืม อ๋อมันเบื่อเนาะ
<laughs> มันเบื่อผมเลยแบบเอ้ยเขาถ่ายรูปกันว่ะผมเลยแบบ
เฮ้ย เอ๊ะ หาอะไรทำแก้เบื่อดีกว่า
ใช่ไปถ่ายรูปยืนเท่ๆดีกว่า
อ๋อก็ไม่ต้องเข้าแถวอีกต่อไป
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับแล้วตอนอยู่สวนกุหลาบนี่เข้าไปเป็นเด็กนวัตกรรมได้ไงครับเนี่ย
ครับก็ ตอนนั้นมันเป็นเหมือนเป็นประเพณีครับเวลารับน้องเข้า
ครับ
หน่วยงานอย่างนี้เขาก็จะไม่มีแบบลงโซเชียลนะครับ
อ๋อ
ไม่มีลงตามเพจไม่มีลงอะไรเลยจะเป็นรุ่นพี่
อ่า อืม
รุ่นพี่เข้ามาหาตามห้องนะฮะ
อ
เขาก็จะแบบไล่ทุกห้องเลยของม.2ตั้งแต่แบบห้องเกตห้อง
ื ม
EP จนถึงห้องธรรมดาครับ
อืมก็คือแบบใครสนใจอยากมาเป็นเด็กนวัตกรรมบ้าง
ใช
ประมาณนั้น
่เขาก็จะเดินมาบอกเลยครับ
ก็แสดงว่ามาเพราะว่าพี่ไปหาที่ห้อง
ใช่ครับแล้วก็เขาบอกว่ามาทำงานโรงเรียนนะแบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้เท่ๆแล้วก็จะได้ไป11สวนบ่อย
อืม อืม อ๋องานกีส่วนที่ว่าคืองานกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์หรือค่ายลูกเสือสวนกุหลาบสัมพันธ์ด้วย
ๆค่ายด้วยครับ ใช่ เขาก็จะยกตัวอย่างงานนะครับว่าเราจะไปได้ทำงานอะไรบ้างจากตุลมิตร11 สวนนู่นนี่นั่น
อืม อืม
ใช่ผมก็ เฮ้ยไป
โดนใจเลยโดนใจเลย
11 สวนว่ะ
อื
<laughs> ก็เลยตามกันไปครับ
ม ก็เลยเข้าเป็นเด็กนวัตกรรม
ใช่
ครับแล้วพอเป็นเด็กนวัตกรรมแล้วครับของที่โรงเรียนสวนกุหลาบเรานะ
ครับผม
ได้ทำอะไรยังไงบ้าง
ก็งานนวัดเขาจะมีกันอยู่3อย่างหลักๆครับ
ตามที่พี่เขาโฆษณาไหม ครับผม
ก็เป็นถ่ายภาพ
อืม
นิ่งฮะแล้วก็เก็บภาพเก็บวิดีโอ
ครับ อืม
ครับแล้วก็อย่างสุดท้ายคือคุมเสียงคุมเครื่องเสียงในโรงเรียนครับ
อืม อืม
ใช่ ส่วนตัวผมไปด้วยเหตุผลชอบถ่ายรูปอยากถ่ายภาพแต่ว่าทุกคนในนวัตกรรมอะครับทำทุกอย่างเป็นหมดเลย
อ๋อ ครับ อื
ใช่ต้องทำทุกอย่างเป็น
มเก่งจังรุ่นลูกมีกันกี่คนครับเนี่ย
รุ่นผมมีกัน6คนครับ
อ๋อรับทุกรุ่นไหม
ไม่ทุกรุ่นครับเพราะว่า อาจจะรับเป็นรุ่นเว้นรุ่นก็คือเรียกง่ายว่ารับเฉพาะรุ่นเลขคี่
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปเป็นสวนกุหลาบรุ่นเลขคี่ก็จะมีโอกาสได้เป็นเด็กนวัตกรรมแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเลขคู่ก็จะไม่ได้รับในรุ่นนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาของฝึก
ครับ
เวลาฝึกงานครับมันจะเป็นแบบ
อื ม
สมมุติเราเข้าตอนมสามเอ้ยมสอง
ครับ ครับ
เราก็จะมีเวลาฝึกงานปีหนึ่งเพื่อไปเตรียมเจองานใหญ่คือจตุรมิตร
อืม
ใช่ครับ
แล้วพอเป็นเด็กนวัตกรรมที่สวนกุหลาบอะครับ
ครับผม
ประทับใจอะไรยังไงบ้างลูก
ก็ เรื่องที่ประทับใจฮะใช่ไหมครับ
ครับ
คงเป็นเรื่องแบบเรารู้ระบบการทำงานตั้งแต่เด็กดีกว่าครับ
อืมเออใช่ตั้งแต่มสองเลย
แบบ เราทำงานเป็นใช่เราทำงานเป็นตั้งแต่มสองเลยเวลาแบบ
อื ม
อ่า มันปรับใช้กับอะไรได้หลายอย่างในชีวิตเลยครับการคิดวางแผนนู่นนี่นั่นทำงานเบื้องหลังมันต้องแบบมีการเตรียมการใช่ไหมครับ
อื ม ครับผม
เราก็จากเด็กๆอะครับเป็นคนที่แบบเด็กก็ไม่ค่อยคิดอะไรฮะแต่ว่า
อืม
ก็รู้จากแบบมีเหตุผลมากขึ้นเพราะว่ามันได้มาจากการทำงาน
อื
ใช่แล้วก็พอมาเข้ามหาลัยก็รู้สึกว่าแบบ
ม
เออมันเบาไปเลย <laughs> มันง่ายไปเลย
อ๋อที่เราเรียนนวัตมศวอยู่ตอนนี้ก็คือแบบมันช่วยเราได้เยอะเลยมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับใช่
อืมจริงๆคณะลูกอ่ะก็มีพี่สวนกุหลาบเราที่มาเรียนหลายคนนะ EP แรกของครูในรายการเนี้ยพี่ชินอ่ะก็กำกับของนวัตมศวนี่แหละ
อืมครับ อืมครับ
นะครับก็เรียนเหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งคณะที่ชาวสวนกุหลาบมาอยู่กันเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างที่รู้ว่าสวนกุหลาบอะลูกมันก็แบบเป็นโรงเรียนที่คนขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะเรื่องรักโรงเรียนรักสถาบันรักเพื่อนรักพี่รักน้อง
ครับผม อ่า ครับ
แล้วพอไปเป็นเด็กนวัตกรรมอ่ะของสวนกุหลาบนะความเป็นเพื่อนพี่น้องในชุมนุมเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยครับผม
อืม
รัก โอ้ผมรักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในสกิทผมเรียกขอเรียกว่าสกิทนะครับ
สกิดคือย่อมาจากอะไรลูก
SK Innovation and Technology ก็คือนวัตกรรมนะครับ ใช่
อ๋องานนวัตกรรมสวนกุหลาบ
คือทุกคนจะมีชื่อแบบลงท้ายแบบในพวก
อืม
Instagram ของตัวเองในไลน์ของตัวเองนะครับว่าแบบเป็นสกิทนะ
อื ม สกิดก็คือ SKI SK
SKT
SKIT
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็เขาก็จะเรียกติดปากกันนะครับอย่างเพื่อนเรียกผมว่าริวสกิทริวสกิทเพื่อนที่มอก็เรียกว่าริวเนี่ยอย่างนี้
อืม อื
ใช่ส่วนแล้วก็
ม
พี่ๆน้องๆในสกิทน่ารักครับตั้งแต่รุ่นพี่รุ่น139ที่แบบเป็นคนสอนงานของผม
อืม อื
แล้วก็โหเขาเลี้ยงผมเลยอะ
ม
<laughs> เลี้ยงแบบ
เรียนตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่มต้นมา
ใช่ แบบปั้นปั้นขึ้นมาเลยแล้ว
อืม อืม
น้องๆก็น่ารักครับเหมือนแบบเรา มันไม่ได้แค่ทำงานอะมันไม่ใช่แค่แบบหน่วยงานที่เข้ามาทำงานเฉยๆแบบ
อืม ครับ
มีคุยกันช่วยกันไปกินข้าวกัน
อืม
ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ด้วยกัน
ยันมหาวิทยาลัยเลยไหม
การมหาวิทยาลัยนะครับอย่างผมอยู่โคไซตอนนี้ก็มีพี่เฟื่อง
จริงเหรอ ครับ อ๋อ
139 ครับเฟื่องสกิจอยู่ด้วย
ก็อยู่กันมาตั้งแต่สมัยสวนกุหลาบจนมาอยู่ที่นวัดเนี่ย
ใช่ครับ
นวัดมสว
เขาเป็นคนช่วยแบบตอนผมเข้ามหาลัยเขาก็เป็นคนช่วยว่าแบบเอ้ยมีเพื่อนอยู่เอกภาพยนตร์ไหมจะแบบจะน้องจะดู
อื ม
port อะไรอย่างนี้
แล้วมีน้องๆนี่มีแนวโน้มจะมาอยู่ที่เดียวกับเราอีกบ้างไหมปีหน้า
โอ้มีครับมีเพียบเลย
จริงเหรอ
มีแท็ก
อ๋อเพราะว่าปีหน้าเป็นรุ่น143แล้ว
ใช่ครับที่เขาต้องเอ็นกันละมีเลาะมีแท็กกับอูครับ
อืม อื
ใช่ที่จะมาเข้าเอกเดียวผมเลยภาพยนตร์
ม แท็กนี่ก็เริ่มจะแบบโด่งดังมากขึ้นแล้วด้วยนะ
อืมใช่ครับ
นะครับถ้าผู้ชมในรายการนะครับเกิดได้ยินชื่อแท็กในซีรีส์วัยรุ่น Love Sick อะนะครับก็เป็นรุ่นน้องนวัตกรรมที่สวนกุหลาบเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
ครับแล้ว นี่หรือเปล่าก็เป็นเหตุผลทำให้แบบลูกต่อมปลายที่สวนกุหลาบด้วยไม่ได้ไปไหน
อ๋อใช่ครับเพราะว่า ด้วยเราติดเพื่อนไปแล้ว
อืมผูกพันกันมาก
<laughs> แล้วก็อยู่นวัตกรรมด้วยแบบ
อืม
เรามีภาระงานต้องทำต่อ
อื
ก็เลยโอเคบอกไปแล้วเราชอบที่นี่อยู่แล้วครับไม่ต้องไปไหนอยู่แล้ว
ม อืม ก็เลยอยู่ติดเสมาสวนกุหลาบ
ถูกต้องฮะ
ครับผมแต่พอขึ้นมปลายจริงๆอะครูจำได้ลูก141น่าสงสารมากครับคุณผู้ชมคือรุ่นที่เข้าม.4 ปุ๊บแล้วเป็นไงโควิดลง
ก็ โควิดลงนะ
ก็คือเข้าม.4 ปีการศึกษา2563
ใช่ครับ
2563นี่โควิดระบาดหนักครั้งแรกที่เปิดเทอมช้าๆเนาะแถมพออยู่ม.5 โควิดลงต่ออีกหนักกว่าเดิมอีกปี64ไม่ได้มาโรงเรียนอีก
อืมใช่ครับ
เป็นไงอะลูก
ก็โอ้เคว้งเลยฮะตอนนั้นแบบกำลังสนุกเลยแบบ ขึ้นม.4 มาปุ๊บก็เหมือนทุกคนครับวัยรุ่น
อืม
มันแบบได้ทำนู่นได้ทำนี่ได้ทำนั่นแต่ว่าพอโควิดมาปุ๊บจบอยู่บ้าน
ใช่จำได้ว่าปี63ยังเปิดเทอมช้าคือเปิดกรกฎายังได้มาบ้าง
ใช่ครับ
แต่พอ64ไม่ได้มาเลย
โอ้หนักเลยฮะ
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับ part ทำงานของงานนวัตกรรมก็ โอ้หนัก
มันหนักยังไงครับลูกไองานนวัตกรรมที่โรงเรียนช่วงโควิดอะครับ
เหมือนว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมรับรุ่นน้องเข้ามาใหม่ด้วยครับรุ่นน้อง 143เข้ามาเป็นเด็กนวัตแล้ว
อ๋อ พวกรุ่นในแท็กนะ
ตอนนั้น ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ก็รับช่วงนั้นพอดีพอแบบได้เห็นหน้ากันแป๊บนึงที่โรงเรียนแล้วก็อยู่ดีก็โควิด
ครับ อืม
ใช่แล้วก็เป็นช่วงที่ว่าแบบ เอ้ยเราต้องสอนงานน้องเพราะว่าจริงๆแล้วรับปุ๊บก็ต้องควรสอนแบบพื้นฐานงานน้องๆแล้วครับแต่ว่าเอ้ยไม่ได้ละ
อืม
<laughs> เราไม่ได้เราไม่ได้เราต้องแบบรีบสอนก็ทำเหมือนโรงเรียนเลยครับ
ครับ
โรงเรียนเขามีจากเรียน onsite ในห้องเรียนเป็นเรียนออนไลน์
ครับ
ผมก็ต้องสอนไลน์น้องๆในออนไลน์
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ผมสอนไลน์น้องๆในแบบ Google Meet ใน Classroom มีครับทำ Classroom นะครับ
อ๋อ classroom เพื่อสอนงานน้อง
ใช่ครับเกี่ยวกับเรื่องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเครื่องเสียง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโควิดก็เลยแบบลำบาก
ครับผม
แต่ก็ทุ่มเทนะก็ดูแบบมี skill อะไรต่างๆ up ขึ้นมาเยอะเลย จนกระทั่งในที่สุดพอถึงปีสุดท้ายที่สวนกุหลาบ
ครับผม
นะครับของรุ่น141เนี่ย นะครับก็ได้มาโรงเรียนจนได้
ครับใช่
ปีการศึกษา65เนาะโควิดมันก็เริ่มซาลงก็เริ่มได้กลับมาโรงเรียนกันแบบเต็มๆได้เจอเพื่อน
ซึ่งเป็นปีสุดท้าย
เหมือนโดนขโมยชีวิตวัยรุ่นไป 2ปีอะ
<laughs> จริงครับ
ก็เห็นเพื่อนรุ่นเราอะนวัตกรรมจอแดนมั้ง
อืมครับ
บ่นอยู่ว่าเออโดนขโมยวัยรุ่นชีวิตวัยรุ่นหายไปเลย2 ปีม.4 ม.5 แต่พอม.6 โอเคไปงานพอชีวิตวัยรุ่นกลับมาทำอะไรไงบ้างครับลูก
ก็เหมือนแบบเอากลับมาเจอกันแล้วแบบเรารู้ตัวว่าแบบโอ้ปีท้ายแล้วไม่ได้แล้วก็เลยพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ครับก็คือแบบ
อืม อืม
อ่ะถ้าพูดตรงๆก็คือแบบมสี่มห้าบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยมาเข้าเรียนอะไรพวกเนี้ย แต่พอรู้ว่าแบบเอ้ยปีท้ายแล้วนะเราจะแบบไม่ได้เจอกันบ่อยๆแบบทุกคนก็แบบพยายามมาเข้าเรียนมาเจอกันมากขึ้น
อ๋อ อืม อ่า มาเก็บบรรยากาศความทรงจำที่โรงเรียน
ใช่ครับ
อืมมาเก็บบรรยากาศความทรงจำที่โรงเรียนให้มันได้มากที่สุดเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วนอกจากมาที่โรงเรียนเยอะๆ
ครับผม
ในช่วงม.6 เนาะนะครับเอาความทรงจำที่โรงเรียนเยอะๆแล้วอ่ะ ทำอะไรอีกบ้างไหมลูกที่เป็นความทรงจำปีสุดท้ายก่อนจบมัธยม
ก็ อย่างที่บอกครับแบบเพื่อนๆแบบจะเจอกันแล้วก็แบบชวนๆกันทำอะไรหลายๆอย่างครับซึ่งผมอะอยากเข้า
อืม
คณะ ภาพยนตร์อยากเข้าฟิล์มอยู่แล้วแล้ว
อืม อืม
แน่นอนครับเด็กมัธยมทุกคนที่อยากเข้าฟิล์มต้องทำหนังส่งประกวด
อื
ทุกคนเลยแล้วทีนี้ผมก็แบบโอเครวมกันมาใครอยากเข้าฟิล์มบ้าง
อืม
อย่างแบบผมออดี้เปียว
อืมก็นี่ก็คือเพื่อนแก๊งนวัตกรรมเหมือนกัน
นะครับที่อยู่ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็แบบชวนคนอื่นมาที่แบบเอ้ยมาช่วยกันช่วยกันบางคนที่แบบไม่ได้อยากเข้าไม่ได้มีความตั้งใจจะเข้าฟิล์มครับแต่เข้า
อืม
บัญชีวิทย์วะอะไรพวกนี้ผมก็ชวนทำกองหมด
อ๋อ
<laughs> มันก็โอเคมันก็เต็มใจแบบเหมือนแบบได้ใช้เวลากับเพื่อนๆก็เลยทำหนังส่งประกวดเยอะมากครับปีม .6
อืม นี่มันพล็อตเรื่องเหมือนในหนังอะไรแบบ
เพื่อนไม่สนิท
เออหนังเพื่อนไม่สนิทอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะทรงนั้นเลยนะครับ
ใช่ พระเอกเพื่อนผมเองพระเอกเพื่อนผม
อ๋อ โอเคโอเค เนี่ยตอนนี้เราก็ริวก็พาครูมาเดินยังอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่นะครับเนี่ยดูจากตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะครับก็ยังอยู่ในทางเดินของ อาณาเขตของมศวอยู่
ใช่ครับผม
นะครับอันนี้สีคณะสีอะไรครับเนี่ย
สีคณะของผมนวัตกรรมสีเงินครับ
อ๋อเออเคยเห็นมีไทยสีเงินอะไรอย่างนั้นอยู่เนาะ
อ่าใช่ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็สีของมหาวิทยาลัยคือสี
อ่าเทาแดงครับ
อืมนะครับวันนี้กำลังจะพาครูเดินไปที่ไหนครับเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวจะไปที่คณะผมเองครับคณะนวัตกรรม
อ่าโอเคขอบคุณมากครับลูกแล้วมีอะไรที่ลูกทำตอนม.6 อีกครับเนี่ยริว
ก็ ตัวประกวดหนังสั้นเนี่ยครับที่ทำแบบเยอะๆเลยแล้วก็มีไปได้รางวัลมา
ใช่ที่แบงค์เป็นตัวเอกไหม
ใช่ครับใช่เล่นกับผม
อ๋อครูไปแสดงด้วยนี่
ผมเป็นเบื้องหลังด้วยแล้วผมแสดงด้วยแล้วอาจารย์ก็แสดงด้วย
ใช่ ใช่ถูกต้องไปเป็นตัวร้ายแสดงเสร็จแล้วแบบสงสารลูกศิษย์อะเข้าใจความรู้สึกของคนที่บอกว่าทำไมแสดงบทร้ายแล้วเรารู้สึกผิดแล้วไปกอดคนแสดงที่เป็นที่ถูกกระทำเออตอนนั้นแสดงเป็นตัวร้ายครับผมนะครับไปอาละวาดใส่ลูกศิษย์นะครับเพราะคุณนะกำหนดให้ครูเป็นแสดงอย่างนั้นนะครับ
ปากระดาษอัดไอ้แบงค์ไปทีครับ
อืมครับแบงก์ก็ยังอยู่กับลูกใช่ไหม
อยู่ครับผม
เห็นว่าซิ่วมาอยู่ที่นวัดแล้ว
ใช่มาอยู่ด้วยกัน
โอ้โหนี่ความทุ่มเทเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
จากเดิมอยู่ที่อื่นแล้วก็ซิ่วมาเป็นซิ่วจากเพื่อนที่สวนกุหลาบมาเป็นรุ่นน้องที่นวัตกรรม แล้วมีอะไรอีกไหมลูกอยู่ใน part อดีตนะก่อนที่จะถึงวันจากเหย้าเนี่ยทำอะไรไว้อีกไหมตอนม.6
ครับผม อ๋อ ก็ ผมก็ยังวนเวียนกับพวกอาถ่ายหนังถ่ายอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับผม
ช่วงนั้นก็ตอนนั้นเริ่มอินกันแล้วเริ่มแบบเอ้ยเริ่มนับถอยหลังวันกันว่าแบบอีกกี่วันเราจะจากเหย้าอะไรอย่างนี้
อืม ครับผม
ก็เลยทำคลิปครับเป็นทำผมกับเพื่อนอีกหลายๆคน
อื ม
รวมตัวกันแบบทำคลิปไปไล่ถ่ายเพื่อนทุกคนครับที่ในโรงเรียนในรุ่นม
อืม
.6
ในรุ่น141เนี่ยนะ
ใช่ครับไล่ถ่ายเพื่อน
ครับผม
ทุกคนแล้วให้แบบพูดพูดอะไรก็ได้ครับอยากพูดอะไรไม่จำเป็นต้องแบบเป็นเรื่องซึ้งเป็นเรื่องอะไรอยากเล่าอะไรกับกล้องก็เล่าไปครับ
อื
ใช่แล้วก็เอามาตัดรวมกัน
ม อืม
แต่ว่ามีข้อแม้ครับก็คือผมจะมีเพื่อนคนหนึงเก็บไฟล์ไว้
อืม
หลังจากตัดทุกอย่างแล้วเก็บไว้
ครับผมอืม
แล้วก็จะมาเปิดให้ดูกันอีกทีตอนอายุ25
โอ้โหไฟล์จะไม่เสียใช่ไหม
ไม่เสียครับผมถ้าเสียนี่โอ้โหกฐินจองไอคนเก็บไฟล์
แน่ใจนะ อ๋อ มันคือ time capsule เลยนะของรุ่นเลยนะ
ใช่ครับ
โอ
เลยรู้สึกว่าแบ้บน่าจะมันดีถ้าแบบมาดูกันตอนที่โตแล้วดูตอนเด็กๆพูด
อืมใช่ใช่ ก็เป็นกำลังใจให้อย่าให้ไฟล์เสียหรืออย่าให้เทคโนโลยีมันล้ำไปจนเราเปิดไม่ได้
สาธุครับ
ครับผมอายุ25นะครับมาลุ้นกันว่ารุ่น141จะได้ดูคลิปที่ริวถ่ายไว้หรือเปล่า
ครับผม <laughs> ครับผม
ครับ มาเข้าสู่ part ปัจจุบันกันบ้างดีกว่า
ครับผม
นะครับผมตอนนี้ก็อยู่นวัดมสวเดินมาใกล้จะถึงคณะลูกแล้วเนาะ
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วตอนนั้นเข้านวัดด้วยวิธีการยังไงครับมาช่องทางไหน
ก็ ยื่น portfolio ครับรอบแรก
เป็นช่องทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง
ใช่ฮะ
ครับผม
เพียวๆเลย
อืม
ด้วยความว่าเราเป็นแบบเด็กกิจกรรมด้วยครับก็เลยแบบเรามีผลงานอยู่แล้วเราก็เลยยื่นเข้าไปเลย
อ่า อืมถ่ายหลายอย่างเนาะตอนนั้นครูจำได้มีกิจกรรมเยอะแยะมีแบบเพื่อนในรุ่นไปจัดคอนเสิร์ตที่สยามสแควร์ไปนู่นไปนี่ก็ถ่ายไว้หมดเลย
ครับผม อ่าใช่ ครับผม
นะครับเราก็เลยยื่นมีอะไรอยากแนะนำแบบเผื่อคนที่อยากมาเข้านวัดแล้วก็ใช้วิธี portfolio บ้างมีไหมครับ
อืมก็ ลองแบบหางานที่หลากหลายทำดูครับ
อืม
บางทีแบบ เราจะชอบไม่ชอบอะไรแต่ว่าลองทำไปก่อนครับลองทำไปทุกอย่างเลยแล้วเดี๋ยวเราจะหาตัวเองเจอแล้วพอเราหาตัวเองเจอเมื่อเราจับทางถูกแล้วเราก็ไปง่ายเลยครับ
อืม อืม อืมครับผมตรงนี้ถ้าเกิดผู้ชมได้ยินเสียงอะไรต่างๆก็ไม่แปลกใจนะครับเมื่อกี้เดินผ่านตัวที่เป็นแบบเหมือนตึกสโมนะครับของทางมศวเนี่ยนะครับ
อืมใช่ครับ
ที่จุฬาก็มีเหมือนกันเขาจะเรียกอบจ
อืมครับ
นะครับสมัยครูเรียนอบจที่ไม่ได้แปลว่าองค์กรบริหารส่วนจังหวัดนะ
จังหวัด
<laughs> เป็นองค์กรบริหารสโมสรนิสิตจุฬา
อ๋อฮะ
นะครับทีนี้อ่ะแล้วลูกพอเข้านวัดมศวปุ๊บ เป็นยังไงบ้าง
นวัดมสวดีครับเป็น
นะครับ
คณะที่แบบโอ้ เขาเรียกว่าอะไรแบบ extrovert มากๆ <laughs> แบบทุกคนแบบโอ้โห
<laughs> ครูแอบรู้สึกว่าถ้าเทียบกับมอครูก็จะ
เวลา
feel เหมือนนิเทศจุฬาไหม
ใช่ครับ feel นั้นแต่ว่า
อ๋อ
ก็จะมีแบบความผมว่านะถ้าส่วนตัวผมก็จะมีความแบบ ทุกคนเขาจะโอ้มันรู้สึกเหมือนทุกคนมี energy อะไรไม่รู้ตลอดเวลาครับ
อ๋อน่าจะทรงเดียวๆกันนะครูว่า
<laughs> มา ทุกนิเทศครับนิเทศเป็นอย่างนี้หมด
เออมันสายพวกแบบนิเทศนวัตวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์อะไรก็เป็น extrovert หมด
อืมใช่ครับ
นะครับเยอะๆพอสมควรทีเดียวนะครับ แล้วเพื่อนฝูงนะครับพอโอเคจากสังคมจากเหย้าจากเพื่อนสวนกุหลาบกันไปละนะครับไปเจอเพื่อนที่มหาวิทยาลัยในปัจจุบันตอนเนี้ยเพื่อนฝูงเป็นยังไงบ้าง
อืม อืมครับก็ อ่ะโชคดีที่ผมมีออดี้อยู่
อ๋อก็คือเพื่อนมาจากสวนกุหลาบด้วยกัน
<laughs> ใช่มาด้วยกันตั้งแต่มหนึ่งก็เลยแบบโอเคเราอยู่ง่ายแล้ว
อืม นี่คือเรียนด้วยกันมาตั้งแต่มหนึ่ง
ใช่ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้
ตอนนี้ยังเรียนอยู่เลยครับผมเริ่มเบื่อหน้ามาแล้ว
โอเคโอเคแต่ก็เป็นเพื่อนรักกันมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ ครับแล้วก็มีเพื่อนใหม่เป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนๆเดียวกัน
แล้ว อ่า
ซึ่งมันจะมีตัวละครไม่กี่ตัวครับแบบ
ครับ
คริสเตียนอสัมเจมส์ลิน
อ่า อันนี้มันอะไรจตุรมิตรอีกรอบหนึ่งเหรอ
ใช่ มาครับก็มาเจอกันตรงนี้
รีรันจตุรมิตรที่นวัดมสวอ๋อ
ใช่ครับเหมือนแบบคุยกันง่ายคุยรู้เรื่องเพราะแบบภาษาเดียวกัน
อืมผ่านกิจกรรมผ่านความทรงจำมาด้วยกันประมาณนั้นนะครับมีใครอยากพูดถึงพิเศษมันพูดชื่อได้นะครับรายการนี้
ใช่ครับ อ่าเจมส์ครับเจมส์เพสคอต
อ๋อเจมส์ที่ดังๆใน TikTok นี่
อ่าในแบบลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ๋อที่มาจากกท
ใช่ครับมาจากกทแล้วก็มีเพื่อนที่มาจากอัสสัมซึ่งเขาเป็นคนเกาหลีเลย
ครับ อืมก็มี
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคดีดีดีก็น่ารักดีนะ
ครับผม
ก็เหมือนกันยังได้เจอสังคมที่แบบคุ้นเคยจนกระทั่งถึงมหาวิทยาลัย นะครับก็อยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสองแล้วทำกิจกรรมอะไรไงบ้างครับตอนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับผม ก็ตอนปีหนึ่งตอนเป็นเฟชชี่ใช่ไหมครับก็ประกวดเดือนเขาเรียกคงจะเรียกว่าทูตคณะ
ครับผม อ๋อ ทูตคณะอื
ใช่ครับผมก็ประกวดลงขำๆดู
ม อืมก็สนุกสนานไป
<laughs> สนุกครับได้รู้จักคนเยอะขึ้นรู้จักเพื่อนแบบเอกสาขาอื่นอะไรอย่างนี้ใช่
อืม ได้ตำแหน่งไม่ได้ตำแหน่งก็ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรครับสนุกเอาผมเอามันอยู่แล้ว
ซึ่งปรากฏว่าได้ตำแหน่ง
<laughs> เออไม่
โอเคก็บอกแล้วได้ประสบการณ์ไง
แต่สนุกสนุก ใช่ครับได้สนุกได้สนุก
โอเคแล้วก็ตอนนี้อยู่ปี2แล้วทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับรับน้องเหรอครับ
อืม ก็ครับเพิ่งจัดพวกรับน้องเสร็จไปเมื่อเดือนสิงหาเนี่ยครับแบบทำกิจกรรมให้น้อง
อื ม
สายเทคสายรหัสอะไรพวกนี้
อืม
ใช่ครับแล้วก็
ก็สนุกสนานไปเรื่อยๆอยู่นะตอนนี้พร้อมกับการเรียนที่หนักขึ้นไหม
เนี่ย ใช่ครับ โอ้ครับหนักขึ้นมากครับ <laughs> แล้วแบบเพื่อนๆแบบผมด้วยเพื่อนๆด้วยแต่คนก็มีงานนอกแล้วก็แบบโอ้โห
<laughs> อื
ตัวแตกเลยแต่ว่าพยายามอยู่ครับสู้สู้กันทุกคนอยู่
ม สายเนี่ยเนาะกูรู้สึกว่าแบบสายว่าแบบนิเทศวารสารนวัตเนี่ยมีทั้งงานนอกงานในเต็มไปหมดเลย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับลูก
ขอบคุณครับผม
ครับผม part ปัจจุบันก็พอสมควรละมาดู part อนาคตบ้างดีกว่านะครับลูก
ครับผม
จากนี้ไปอีก2ปีอ่ะปิดรวมปีนี้ด้วยก็ได้นะเป็น3ปีเพราะว่าปี 2ก็ยังเทอม1อยู่เนาะ
ก็ประมาณ อืมครับ
นะครับแล้วก็ปี3ปี4ที่รออยู่อ่ะ
เรียนจบพอดี
เออคิดว่าอยากทำงานอะไรหรืออยากเรียนรู้อะไรอีกครับลูก
อืมถ้าช่วงนี้จนถึง อนาคตเลยนะครับผมแบบทำงานเบื้องหลังแล้วมีแวะๆไปเบื้องหน้าบ้าง <laughs> ก็อยากสลับอยากหาประสบการณ์เรื่อยๆครับอยากรู้จักคนไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็น่าจะเป็นในงานสายนี่แหละครับสายภาพยนตร์สายสื่ออะไรพวกนี้ใช่
ครับ อืม อื ม อ๋อ อื มครูได้ยินว่ามีกิจกรรมที่แบบเพื่อนต่างมอในสายนี้ก็มาทำด้วยกันด้วย
อ๋อใช่ครับเหมือนจะเป็นเหมือนเพื่อนๆจากฟิล์มของนิเทศจุฬาฟิล์มของมกรุงเทพแบบมาทำงานร่วมกัน
ครับ อืมอืม
เหมือน feel แบบเพื่อนชวนเพื่อนอย่างแบบผมก็ชวนเปียวแล้วเปียวก็ชวนเพื่อนที่มอมาทำด้วยกัน
อืม อ๋อเปียวไม่ได้มาอยู่นวัตกรรมด้วยกันเปียวไปอยู่ที่
ใช่ครับ มกรุงเทพครับผมฟิล์มบียูแล้วก็
อ๋อแต่ก็ชวนกันมาทำด้วยกัน
ใช่ครับแล้วก็มีโบนัส
อืมโบนัสอยู่นิเทศจุฬานี่
ใช่ครับ
นะครับ โบนัสที่เป็นอยู่กับช่องมีช่องของเขาแล้วด้วยเนาะ
ใช่ใช่อยู่กับเวิร์กพอยต์
นะครับมีช่องสังกัดของเขาก็มาทำงานด้วยกัน
ใช่ครับแบบชวนชวนกันมาผมเพิ่งไปถ่ายงานให้เพื่อนที่นิเทศจุฬามา
อื มดี เออดีจังเลยรู้สึกแบบกว้างไกลกันมากเลย
อืมใช่ครับ
นะครับ แล้วถ้าอย่างนั้นหลังจากจบปีสี่แล้วอะ
ครับผม
นะครับเอาตอนนี้พอรู้คร่าวๆแหละว่าปีสองสามสี่ก็คงจะแบบจับกลุ่มกันทำงานกิจกรรมรู้จักคนไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วคิดว่าหลังจากจบปริญญาตรีแล้วล่ะครับลูกจะยังไงต่อจะเรียนปริญญาโทไหมหรืออยากไปต่างประเทศหรืออยากทำอะไรยังไง
อืมจริงๆก็สนใจไปที่ต่างประเทศเหมือนกันครับ
อ๋อ
เพราะว่า ผมรู้สึกว่าถ้าวงการของผมแบบวงการบันเทิงอะไรพวกเนี้ยมันน่าจะแบบ
อืม
เมืองเมืองนอก เราอาจจะแบบมีศักยภาพพอไปถึงในยุคนั้น
อื
เราเพราะเราก็สื่อทุกวันนี้ในบ้านเราแบบโอ้สุดยอดมากครับ
ม อืม ใช่ใช่วงการบันเทิงไทยเดี๋ยวนี้แบบกว้างไกลมาก
ใช่
ดูจากความสำเร็จนะวงการดนตรี T-Pop บันเทิงวงการหนังภาพยนตร์ทั้งหลายโอ้มากมายเลย
ใช่ครับ
นะครับสตรีมมิ่งอะไรต่างๆอีกกับมองประเทศไหนไว้เป็นพิเศษครับลูก
อืมส่วนตัวผมนะครับ โอ้มีอยู่สอง ถ้าแบบอยากรู้วิธีการทำงานเขาน่าจะเกาหลี
อ๋อ
เกาหลีว่าแบบอ๋อเขามาจากแบบก็ไม่ได้มาจากมีพื้นฐานเหมือนฮอลลีวูดอะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่าเขาแบบบิวตัวเองขึ้นมาได้
อ๋อ อืมก็อยากไปเกาหลีก็คือเกาหลีเหนือนั่นเองนะครับคิมจองอึนเกาหลีใต้เกาหลีใต้นะครับก็เลยมองเกาหลีใต้ไว้
ใช่ เอ้ยเกาหลีใต้ครับเว้ย ใช่ครับผมน่าสนใจ
นะครับนอกจากเกาหลีใต้มีประเทศไหนไหมครับ
อืมส่วนตัวผมอะผมชอบยังไงถ้าเป็นแบบเรื่องหนังเรื่องฮอลลีวูดก็ต้องอเมริกา
อ่าก็มีอเมริกาที่มองไว้ด้วย
ใช่ครับ ใช่
ขอให้ประสบความสำเร็จนะลูกนะ
ครับผมยินดีครับผมครับ
ครับผมและในที่สุดเดินคุยกันมาจนจะจบ EP ก็มาถึงแล้วนะครับ โคไซนะครับโคไซโคไซโคไซนะครับหรือชื่อเต็มๆในภาษาไทยว่า
วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับผมนี่จำได้
ถึงกับต้องไปดูป้ายด้วยนะครับเมื่อกี้ริวบอกครูว่าอะไรนะ มันมี
คอนเทนต์ครับ
สายมูอะไรกันอยู่ที่ป้ายนี้นะลูก
จะมีคอนเทนต์ครับว่าเขาต้องมาแบบมาลอดตัว O ตัวนี้
อ๋อ
มาลอดตัว O ตรงนี้กันเพราะว่าถ้าใครลอดตัว
แล้วจะ
O จะได้แฟนเป็นเด็กคณะนี้ครับผม
อ๋อโอเคตอนนี้ตัวโอก็แทบจะหลุดไปแล้วเพราะคน
ใช่ใช่มันไป จะไปแล้ว
มารอดกันเยอะมากนะ
จริงๆมีเทรนด์ใหม่นะครับก็คือไปลอดตัว C เพราะจะได้ cancel แบบไม่เอาแล้ว
<laughs> หอมีอย่างนี้ด้วยตัว O แปลว่าโอเคถ้าตัว
มีอย่างนี้ครับ
C ก็
โอเค cancel cancel ไม่เอาบือ
cancel อ๋อเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงครบทั้ง5ตัวนะ
<laughs>
ครับผม ก็เป็นคณะที่เป็นความฝันของลูกเนาะ
ครับผม
แล้วก็ของใครหลายๆคนด้วยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็สมฉายาที่บอกคณะดาราคณะดารา
<laughs>
นะครับก็มาอยู่ที่นี่กันเยอะแยะทีเดียว แล้วลูกอยู่คณะเย็นไหมครับเนี่ยปกติ
ก็ อยู่เย็นนะครับเพราะติดเพื่อนฮะ <laughs> แบบกลับไปคนเดียวก็เหงาไม่มีอะไรทำก็นั่งคุยกับเพื่อนดีกว่า
อ๋อ โอเคแล้วเผื่อผู้ชมรายการนี้อยากจะมานะครับเป็นเพื่อนกับริวบ้างจะได้แวะมาที่คณะนี้ตอนเย็นๆ
<laughs> ได้เลยครับได้เลย
นะครับผม อ๋อนี่ก็คือโซนด้านหลัง
ใช่ครับ
ที่ปกติชอบอยู่ตอนเย็นๆ
ครับผม
หลังกำแพงขาวๆข้างหลังนี้ก็คือคลองแสนแสบเหรอลูก
ถูกต้องครับติดคลองเขาเรียกว่าตึกริมคลอง
อ๋อครูเคยนั่งเรือ อ๋อไปตึกริมคลอง
ใช่
ครูเคยนั่งผ่านอยู่นั่งเรือด่วนคลองแสนแสบผ่านอยู่บางคนเรียนมศวก็มาลงตรง
ใช่ครับติดท่าเรือเลย
เนี่ยแหละตรงท่า เมื่อวานแอบเห็นใน story นะนั่งเก้าอี้แล้วผลักกันกับไอ้แบงค์ เพื่อนสาวหลาบที่มากลายเป็นรุ่นน้องที่นี่ถูกไหม
มันไม่มีอะไรทำมันอยู่ว่างๆก็เลยหาอะไรเล่นกัน
อ๋อผลักกันแต่พอถึงช่วงงานเยอะเลยจะมีให้ทำจนเหนื่อยเลย
ใช่ครับ
นะครับผมโอเคนะครับก็เดินไปคุยไปกันจนแสงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าหมดอยู่แล้วในเย็นวันธรรมดาวันหนึ่งเนี่ยเผื่อใครอยากจะให้กำลังใจนะครับริวนะครับลูกศิษย์ผมคนนี้ว่าที่บุคคลสำคัญในวงการบันเทิงแต่ไม่รู้ตำแหน่งไหนนะ
ยังไม่รู้
จะเป็นช่างกล้องพ่วงกับอยากแสดงด้วยใช่ไหม
ยังไม่รู้หวยจะออกแบบไง เล่นได้ครับตอนช่วงนี้มีผลงานอยู่
โอ้โห เฮ้ยแล้วมีงานแสดงเข้ามาอยู่เพราะนั้นก็อาจจะอยู่ในหลากหลายตำแหน่งก็สามารถที่จะให้กำลังใจต่อได้จะฝากแบบ
ครับ
IG ช่องทางติดต่อไว้หน่อยได้ไหมครับลูก
ครับก็ริวสกิตครับ RYUSKT TikTok เหมือนกัน
ขอช้าๆอีกทีหนึ่งนะครับลูก
ครับผม RYUSKIT ครับ
ริวสกิตก็อย่างที่บอก
ใช่ IG TikTok ครับผม
ทั้ง TikTok แล้วก็ทั้ง IG
ครับผม
ครับผม ก็มาติดตามให้กำลังใจลูกศิษย์ผมคนนี้ได้นะครับและใน EP หน้านะครับครูนิวจะพาไปพบกับลูกศิษย์ของครูคนไหนก็ฝากผู้ชมทุกท่านได้ช่วยกันกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในช่อง YouTube ช่องนี้แหละครับแล้วจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับรายการที่เกิดจากความคิดถึงระหว่างคุณครูกับลูกศิษย์ใน
สิ่งที่หนึ่งครูครับ
ศิษย์คิดถึงครู Miss You Teacher ขอบคุณมากครับลูก
Miss You Teacher สวัสดีครับ
พระคุ้มครองนะครับลูก
ครับผม
ครับพระคุ้มครองครับ